สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมานำเสนอไก่ใต้น้ำอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม เฮาไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ เฮาก็ได้น่องไก่มาแต่ตลาดพู้นล่ะครับ ไก่เจ้าของยังบ่ใหญ่อยู่ครับ ได้มาแล้วก็มาสับครับผม สับตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่มักเลยเด้อครับ แล้วแต่พี่น้องมักตอนน้อยตอนใหญ่ครับ สับแล้วเราก็ไปเตรียมเครื่องปรุงเลยครับ เตรียมกระเทียมครับ กระเทียมกับรากผักชีครับผม เทลงไปครับ ข่ากับพริกแห้งครับผม ใส่พริกแห้งครับ ตะไคร้ลงไปครับผม แล้วใบบักกูดเพิ่มความหอมครับ ตำตำตำไปเรื่อยๆครับผม ตำจนมันแหลกครับ ไผมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้ครับ ตำให้มันละเอียดนั่นล่ะครับ พอละเอียดแล้วเราก็เอาไปใส่ไก่ที่เราสับไว้ครับ คนให้มันเข้ากันครับผม คนจนมันเข้ากันพู้นล่ะครับ แล้วก็มาปรุงเลยครับ ผงปรุงรสครับ ตามด้วยเกลือป่นครับ 1 ช้อนครับ แล้วก็ผงนัวช้อนหนึ่งครับผม ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนครับ ไผมักหวานก็ใส่หลายกว่านี้ได้เด้อครับเด้อ ตามด้วยน้ำปลาครับ ช้อนครึ่งครับผม เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับผม คนให้มันเข้ากันเลยครับ แล้วก็เติมน้ำครับ น้ำนี่ไผมัก มักหลายมักน้อยก็เติมเอาเลยเด้อครับเด้อ คนให้มันเข้ากันครับผม เสร็จแล้วเราก็นำไปเทลงหม้อนึ่งครับ หม้อนึ่งสิดำแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ เทลงไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยใบบักกูดกับพริกไทยอ่อนครับ พริกไทยอ่อนเพื่อเฮ็ดให้เผ็ดร้อนครับ แล้วก็นำไปตั้งไฟเลยครับผม แล้วก็นำหม้อใส่น้ำมาตั้งไว้ปิดไว้ครับ น้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งนี่ล่ะครับ พอมันเดือดมีฟองจั่งซี้ครับ เราก็เปิดคนแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ครับผม เปิดคนเลยครับ พอคนแล้วเราก็นำน้ำที่สองมาตั้งครับผม ตั้งจนมันเดือดคือเก่าครับ พอมันเดือดเราก็ยกเปิดคนอีกรอบหนึ่งครับผม คนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อครับผม แล้วเราก็เปลี่ยนน้ำที่สามครับ เปลี่ยนน้ำแล้วเราก็ตั้งน้ำที่สามไว้ครับ พอมันเดือดแล้วเราก็เอาออกครับ อันนี้คือสุกแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง ตักขึ้นมา โอ้ หอมคักพี่น้องครับ แล้วเราก็เทลงถาดที่เราเตรียมไว้ครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ เมนูอีสานบ้านเฮาครับ เฮ็ดง่ายๆครับ หอมแซ่บครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ